วันนี้จะมาดูพัฒนาการการอ่านภาษาอังกฤษของน้องเซนขึ้นอีกระดับหนึ่ง
จะเล่านิทานให้ฟัง
วันนี้น้องเซนก็จะมาเล่านิทานปกติแล้วเวลาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษของน้องเซนก็จะมีคำอ่านภาษาไทยควบ แต่วันนี้จะไม่มีคำอ่านภาษาไทยควบ จะลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้จะอ่านเรื่องแนะนำตัวเองก่อน
The Miser and His Gold.
แนะนำตัวเองก่อน
Hello, my name is ปกาสันติสุข คนขี้เหนียวกับทองคำ The Miser and His Gold. คนขี้เหนียวกับทองคำ
เอานิ้วชี้ด้วยครับเดี๋ยว
A miser had a lump of gold. คนขี้เหนียวมีทองคำอยู่ก้อนหนึ่ง He buried it in the ground and came to look at spot every day. เขาฝังมันไว้ใต้ดินและไปดูจุดที่ฝังทุกวัน One day he found that was stolen. วันหนึ่งเขาพบว่าทองถูกขโมยไป And when he came home, he began to groan with this with grief. แล้วเมื่อเขากลับบ้าน เขาเริ่มร้องครวญครางด้วยความเสียใจสุดขีด A neighbor saw him and said, เมื่อเพื่อนบ้านมาเห็นเขาก็พูดว่า Do not grieve. อย่าเศร้าไปเลย Burying a stone and think it is a gold. It is a gold. เอาหินมาฝังแล้วคิดว่าเป็นทองเสียสิ There would be no difference. ยังไงก็ไม่ต่างกัน because when the gold was there, you made no use of it. เพราะตอนที่ทองอยู่ที่นั่น ท่านก็ไม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์เหมือนกัน Moral of the story. The truth of value. The truth of money is not the possession but in use.
ไม่ใช่ the true where อะไร
The true value of the money is not the possession but in use.
Possession แปลว่าตำแหน่ง
ไม่การครอบครอง
เอาเหรอครอบครองเอา
คุณค่าที่แท้จริงของเงินทองไม่อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างหาก
โอเค ทีนี้ลองอ่านเป็นภาษาอังกฤษรวดเดียวแล้วค่อยแปลเป็นภาษาไทยมาลองดูสิ
อย่างเดียว A miser had a lump of gold. He buried it in the ground and came to look at spots every day. One day he found that was stolen, and when he came home, he began to groan with this bit grief. A neighbor saw him and said, "Do not grieve, burying a stone and think it is a gold. There would no difference because when the gold was there, you made the use of it."
Moral of the story: The true of value of the money is not the possession, but in use.
แปลเป็นภาษาไทย
คนขี้เหนียวมีทองคำอยู่ก้อนหนึ่ง เขาฝังมันไว้ใต้ดิน ใต้พื้นดินและมาดูจุดที่ฝังทุกวัน วันหนึ่ง เขาพบว่าทองถูกขโมยไป และเมื่อเขากลับบ้าน เขาก็เริ่มร้องครวญครางด้วยความเสียใจสุดขีด เพื่อนบ้านเห็นเข้าก็พูดขึ้นว่า อย่าเศร้าไปเลย เอาหินมาฝัง แล้วคิดว่าเป็นทองเสียสิ ยังไงก็ไม่ต่างกัน เพราะตอนที่ทองอยู่ที่นั่น ข้าก็ไม่มาใช้เกิดประโยชน์เหมือนกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าที่แท้จริงของเงิน ไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างหาก